สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับช่องบ่าวตื่มกินแซ่บนะครับเนาะ
ครับผมบ่าวก๊อบแหกปากครับ
อืม
วันนี้มีเมนูหลงฤดูครับนี่
เมนูอะไร
นี่
อะไรโอ้อึ่ง
ต้มอึ่งครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก ไปส่ง กระบานนี่เด็
อืม
เลยมาต้มให้พี่น้องดูนี่ ได้ยิได้กินด้วยกันครับนี่ เดี๋ยวผมขอตักก่อนเด้อ
อืม ประกอบในช้อนนะ
นะครับเด้อไม่ว่า
อ่ามามามาเลยพี่น้อง เอามาอืม
แต่ คนที่อยู่ทางไกลทางไกลก็มาเด้อนะครับนี่ต้มอึ่งต่างประเทศนอกประเทศนี่ ยังไม่ได้กินต้มอึ่งนี่
เอาชิมน้ำชิมน้ำกัน อืม จวดเลยบ่าวกอบ
มา ดูอย่างซอพี่น้องเอ้ยอร่อยอึ่งบ้านเรา เกินคำบรรยาย มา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 ต้มอึ่ง
อึ่งไข่แต่มันไข่ นิดๆไข่หน่อยมันไม่ใส่ อึ่ง ไข่หมาก
มันลงฤดูครับ
อืม อึ่งลองดู แม่ก็ดูโต๊ะเนาะบ่าวกอบเนาะ
ครับ อืม
มีคนเหนียวมั้ย นึกบ่าวกอบ
ไม่มีเด้อครับมันยังไม่ได้นึ่งเลยวันนี้
อืม
เขาเจ้าเขายังไม่ได้หุงเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อครับเด้อ
ครับ อืม
บางทีมันต้องคู่กันของมันนี่
นั่นแหละ
ผมขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผม จะทำมาให้มันเซตอัพเรียบร้อยแหละ
อืม
ให้พี่น้องคอมเมนต์มาถ้าว่าอยากให้ทำแบบไหนอะไรยังไง
อืม
เกี่ยวกับอะไรน่ะเมนูน่ะเนาะ
ใช่
อืมผมก็บอกแบบนี้แหละ ตามสไตล์ผม
เอามาก๊อบอร่อยไหม
วาย
อ่ะ
ยอดเลยบ่าวตื่มเลย
อืม นะ
เกินคำบรรยาย
บอกก็ว่าตัวใหญ่ ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นนะ อืม อีกลองดู
อย่างนี้เด้อพี่น้องเอ้ยอืม มีไข่ดานิดนึงนี่
อืมอืมกรอบ
อืม
อืม กระดูกเตาะ แต่แข็ง อืมแล้วก็ แม่ นายที่กินนั่นน่ะ
ครับ
อืม จึงมันเลยฤดูของมันมันแล้วแต่เนี่ยมันลังฤดู
ครับ
อืม
อร่อยจริงๆเว้ยโอ้พี่น้องเลย
อืม
ได้ได้อะไรกินเนาะ
อ๋อต้มอึ่งต้มอึ่งบากโขง
โอ้เย็บ
เอาเน็ตแนะนำตัว
ได้ ไหนมะม่วงมาฝาก
ฮะ
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับเอาแนะนำตัว
อ่า
ให้พี่น้องพี่น้อง
สวัสดีครับ
นะ
มันชื่อบ่าวผงครับ
อ่าบาวโขงบาวโขงอะไรอ่ะ บาวโขงกินอะไรกินแซ่บนะ
เสบนัว
เออแซ่บนัวแซ่บนัว ฝากติดตามบาวโขงในแซ่บนัวเนาะ
อืม
อ้าวบาวโขงเอาชิมมาชิม
ต้มอึ่งลอง
อืม
แซ่บ
ชิมดู
อืม
อะแซ่บอะ
โอ้ แม
เกินคำบรรยายเลยอ่ะ
่ อึงลงดูดูเนาะทำไงได้นะแซ่บแต่
ผมดูอ่อนหน้าโซ่กาวเลย
อืมอ๋อ อ๋อนี่เป็นตัว
เคยได้มันมีคนเขาจะเอามากินเนาะ
โอ้กูไม่ทันนะวัด มาก็ทำงานมาก็ค่ำแล้ว
อืม
อืมฝนก็ตก กูจะมาถึงบ้านอีก อืมมาจากไหนมาผม
โอ้เพิ่งเลิกงานมาคือกัน
อืม
ไม่เหลือคำว่ามีโอนี่
ทำหมูคำ
ทำโอนี่
อ๋อทำหมูค่ำ
โอ้
อืม
จะได้เงินหลายใหญ่ละวะบ่าวโค้งนี่
อืม มันทางก็ไม่มีใช่
อืมไม่ทำให้มีใจเนาะ อืม อ๋อ คลิปนี้ก็ ขอฝาก พ่อแม่พี่น้อง ให้ติดตามบ่าวตื่มกินแซ่บ ได้เลยครับแต่คลิปนี้ก็ เอาจบไว้แค่นี้แหละครับก็ <coughs> ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แค่นี้แหละครับครับสวัสดีครับ